สิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นกัน สิ่งนี้เราจะได้ยินจากฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ครั้งที่ประทานสัมภาษณ์ถึงสมเด็จแม่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก หากข้อมูลที่เล่ามีอันต้องขาดหายอันเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันทุกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ ครั้งเมื่อรายการวูดดี้เทปพิเศษในชื่อตอนเรื่องราวที่ทำให้คนไทยจำไปตลอดชีวิต เกิดเป็นเจ้าต้องรับใช้ประชาชน ที่ถูกเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กชื่อวูดดี้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เผยแพร่คลิปการสัมภาษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จากคำถามของคุณวูดดี้ที่ถามว่าทำไมสมเด็จพระราชินีไม่ออกสื่อเลย พระองค์ท่านหายไปไหน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ก็ทรงตอบคำถามเบื้องต้นว่า ตอนนี้ท่านไม่ออกงานไม่ออกสื่อ สมเด็จพระนางเจ้าทรงประชวรด้วยภาวะสมองขาดเลือด หลังจากที่ทรงเวียนพระเศียรและเซ ขณะทรงออกพระกำลัง แต่ถ้าสาเหตุที่ไม่ออกสื่อ พระองค์ทรงตอบว่า ท่านไม่ได้พูดนะ แต่ให้พี่พูดเอง ในฐานะที่พี่เป็นผู้หญิง พี่ย่อมไม่อยากให้คนเห็น เวลาที่ตัวเองยังดูไม่ดี ยังดูไม่สวย ยังดูไม่สวยเต็มที่ พี่ก็อยากให้เห็นพี่ตอนพี่ดีๆ พี่คิดว่าท่านอยากให้ท่านทรงเหมือนเดิมอย่างที่เห็นกันในทีวีตอนเสด็จหัวหิน แล้วเนี่ยท่านจึงอยากให้คนเห็น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ